โอเคมาต่อกันนะครับสำหรับงานซ่อมบอร์ดไฮบริดหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับตอนนี้นะครับก็ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสัญญาณออกแล้วนะครับสัญญาณขับ IGBT สัญญาณขับ MOSFET ออกนะครับ จุดที่ซ่อมไปก็จะมีเปลี่ยนชุด TR ไดนะครับแล้วก็ R 2 โอห์ม RSMD นะครับแล้วก็ชิปพวกนี้แหละนะครับ ก็เสียที่ชุดไดนะครับตอนนี้นะครับต่อร่วมกับหม้อแปลงชุดทดสอบนะครับนี่อันนี้ก็จากบอร์ดนะครับเข้าหม้อแปลงนะครับ output ออกมา feedback ที่บอร์ดไดด้านบนนะครับสัญญาณนะครับ sine wave ออกปกตินี่สวยงามเลยนะครับความถี่นะครับ50 เฮิรตซ์ปกตินะครับแรงดันก็อยู่ราวๆ200 กว่าโวลต์นะครับถือว่าปกตินะครับเดี๋ยวลองทดสอบโหลดดูกันนี่นะโอเคหลอดติดปกตินะครับ ถ้าไม่มีหลอดเนี่ยกินกระแส standby ตอนนี้อยู่ 0.4 แอมป์ก็ถือว่าปกตินะครับ